สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Fishing ครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่สอนะครับ หัวสนามบิน มาลองตกปลาหน้าดินดูครับ ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ประมาณเป็นเดือนแล้วครับ ครับ วันนี้จะมาแนะนำหมายให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นหมายสอนะครับ อยู่ในสโมสร ของทหารนะครับ เป็นสนามฝึกพายเรือครับ เป็นร้านอาหารครัวริมอ่างครับ ที่นี่เก็บค่าคันคันละสิบบาทนะครับ ปลาออกได้ทุกชนิดเลย อยู่ตรง ระหว่างทางที่จะมาจากสัตหีบไปฉางครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ สังเกตดูจะเป็นเขียนว่าสโมสรครัวริมอ่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางนี้มาลองดูได้ครับ คันละสิบบาทเองครับ แต่ปลาก็แล้วแต่ จังหวะนะครับ บางวันก็กินดี บางวันก็ไม่กินเลย หลุดครับตัวแรก ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับ ทั้งวันเลยเพิ่งจะได้ตัวแรกเนี่ยครับ หอมเลยปลา ต้นไม้ต้นนี้ก็ตอนนี้ใบเต็มหมดแล้ว ร่มครับที่นั่ง ร่มเกือบทั้งวันลมเย็นสบายเลยครับ คันละสิบบาทนี้ตกได้ทั้งวันนะครับ ปลานี้กลับได้หมดทุกชนิด ส่วนมากที่มีที่นี่ก็จะเป็นปลานิลปลากายปลาสวาย ที่จะได้ได้กันนะครับ ปลาดุก คุ้มครับสิบบาทนั่งบรรยากาศชิลๆลมเย็นสบาย เพื่อนๆว่างก็ผ่านมาก็ลองเข้ามาดูได้ครับ แต่เดี๋ยวช่วงไหนถ้ากินจัดๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะมีเครื่องบินขึ้นลง วันที่ปลาไม่กินครับ ได้ปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาเล็กๆนิดหน่อยครับ ขอทอดครับห้าสิบบาท